เมื่อความฝันมีอยู่ทุกมุมของโลก ทุกชีวิตต่างมีความฝัน ปฏิบัติการล่าฝันจึงออกเดินทางอีกครั้ง
True Academy Fantasia ประเทศไทยซีซั่น10คนมีฝันอายุตั้งแต่ 15 ถึง 30 ปีคาราวานล่าฝัน 77 จังหวัดกำลังเดินทางไปหา
พรุ่งนี้ครับที่พัทยานะครับ
3 เดือนกับการเดินทาง 77 จังหวัดกับการค้นหานักล่าฝัน
เป็นคนจังหวัดยะลาครับ ดีใจมากครับผมที่มาเปิดออดิชั่นใกล้บ้านไม่ได้ไปเหมือนที่หาดใหญ่อะไรไกลๆแบบนี้
ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ประเทศไทย ซีซั่น10 กับโอกาสครบรอบ1ทศวรรษในการสร้างฝันให้กับเยาวชนไทย ปีนี้ปฏิวัติครั้งใหญ่ เปลี่ยนออดิชั่นรูปแบบใหม่ ด้วยคาราวานล่าฝัน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย โดยได้รับความร่วมมือจากเมเจอร์ซีนีเพล็กและสถาบันการศึกษาทั่วประเทศไทย เอื้อเฟื้อสถานที่เปิดให้คนมีฝันได้มาทำการออดิชั่นนับหมื่นชีวิต
ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน
เมื่อไรจะเข้าใจ You've got a one night only.
น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป
ฉันไม่เคยรัก
She couldn't stand the sight of me. She leaves.
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิด ผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจ
หนูอยากเป็นศิลปินค่ะ หนูอยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเอง อยากจะให้ทุกๆคนรู้จักเพลงเรา
แบบว่าร้องให้กับทุกคนมีความสุข แล้วก็เสียงตบมือแล้วก็มีแฟนคลับครับ
ผมอยากช่วย ปัญหาทางบ้าน เคยได้ดูข่าวจังหวัดเลยไหมครับ ที่เขาโกงลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเอาตังค์ไปทั้งหมดไม่พอเขา ฟ้องแม่ผมอีก50 ล้านอะไรเงี้ย
ความฝันของแต่ละคนอาจจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกัน นั่นก็คือ ความตั้งใจที่ลุกขึ้นมาทำความฝัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ง่ายกับโอกาสที่จะได้มา 59 ชีวิตจากทั่วประเทศ ผู้ผ่านเข้าสู่รอบเวิร์กช็อป พวกเขาได้มีโอกาสมาทดลองใช้ชีวิตร่วมกัน 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินบางกอกสยาม และได้เข้าร่วมเวิร์กช็อป การร้องเพลง การเต้น และการแสดง เพื่อทำการออดิชั่นรอบสุดท้าย ณสถานที่จัดแสดง ดรถาวรพรประภา ออดิทอเรียม บริษัทสยามดนตรี ยามาฮ่าจำกัด ต่อหน้าคณะกรรมการ นำทีมโดยคุณโอมชาตรีคงสุวรรณ ผู้อำนวยการคัดเลือกนักล่าฝันซีซั่น10
I wish nothing but the best for you too.
It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
59 ชีวิต ใครจะได้รับเลือกให้เข้าสู่โรงเรียนฝึกศิลปินที่ดีที่สุดในประเทศไทย และใครจะได้ก้าวขึ้นสู่การเป็นสุดยอดนักล่าฝันแห่งทศวรรษเพียงหนึ่งเดียว ติดตามได้ใน True Academy Fantasia ประเทศไทยซีซั่น10 เปิดโรงเรียน 23 มิถุนายนนี้ ติดตามได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทาง True Vision